สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน มื้อนี้พาพี่พาน้องมาย่างเล่น เขตจงลี่ ประเทศไต้หวันพี่น้อง คลิปส่งท้ายก่อนกลับเมืองไทย มาย่างเล่นกับน้องชายพี่น้อง หาซื้อเสื้อผ้า ได้แล้วเสื้อผ้า ได้เสื้อผ้าไปฝากพี่น้องทางประเทศไทย มากับน้องชายมื้อนี้พี่น้อง มื้ออื่นก็สิบินแล้ววันที่ 15 หาซื้อของไปฝากลูกหลาน ไปเฮาไปย่างต่อ ถึงกำหนดเวลาก็สิได้เดินทางกลับประเทศไทย ไปสู้งาน สู่งานของเจ้าของต่อ ทำกิจการต่อ พาพี่พาน้องย่างเบิ่งบรรยากาศ ช่วงบ่าย 3 มาถ่ายคลิปส่งท้ายอำลาประเทศไต้หวัน มันเป็นคลิปส่งท้ายก่อนบินกลับไทยพี่น้อง สิ้นสุดเวลาการมาอยู่ไต้หวันแล้ว ตอนนี้มันจักโมง บ่าย 3 แล้วบ่ จักโมงล่ะ
บ่าย 3
บ่าย 3 24 นาที
บ่รู้ว่ารถมันออก
เขาว่าใครมาไต้หวันไม่ได้กินเต้าหู้เหม็นนี่มาไม่ถึง สั่งอะไรเพิ่มสองอย่าง มาพี่น้องมา มากินก๋วยเตี๋ยวนำกัน กินเมี่ยนไต้หวันพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวไต้หวัน
แป้ง
มาแล้ว ลองชิมมึงดู
นี่เครื่องปรุงที่ทำงาน
ได้ เดี๋ยวไปเอาเครื่องปรุง ชิมมึงก่อนปรุง แซ่บบ่ ได้อยู่นะ
แซ่บบ่
แซ่บอยู่
แซ่บบ่ไม่
ใส่หมู เป็นไง
แซ่บ
แซ่บบ่
แซ่บ ไหลไต้หวันเที่ยวแท้ มาเที่ยวนี่ไปมาเห็นงาน มาเที่ยว 这个
ตัวนี้ก็แซ่บ บ่ต้องปรุงเลย
มากวาดนั่นโดน
มันติดปี มันไม่ต้องปรุง
อันนี้ก็แซ่บ
เหนียวเหนียวหนุบหนุบยังไงไม่รู้
แซ่บเหนียว ซอยแหละ
ก๋วยเตี๋ยวใส่หอย ใส่หอยใส่ไส้หมู
เจ้านี่แซ่บ ครับ
ทอดแบบกรอบเลยพี่น้อง อร่อยอร่อย
หวานมันถูกขึ้นเรา มันยังเหนื่อยเกิน
ถ้วยละ55 บาท
ไม่มีเสียงจบด้วย เขาเห็นเอง เนี่ยออกไป
ก๋วยเตี๋ยว ประเทศไต้หวันเขาจะใส่หอย
คนละมีครับ
แซ่บแบบจืดๆพี่น้อง ถามว่าคือก๋วยเตี๋ยวบ้านเฮาบ่บ่คือ ไม่เหมือนเท่าไหร่เลยกับบ้านเรา ของแต่บ้านเราจะกินรสจัด แซ่บ บ้านเฮาแซ่บกว่า กินรองท้องเลยก่อน น้องว่าท่านได้กินข้าวเช้าอยู่
230 บาท
จ่ายเงินก่อนพี่น้อง
250 บาท
จ่ายเงินก่อน คุ้มอยู่250นี่เงินไต้หวัน ไปจ่าย แล้วเราก็จะเดินทางต่อ จากหอพัก พี่น้องไปจ่ายเงิน อิ่มแล้วก็ไปต่อประเทศ ลมแฮงพี่น้อง บรรยากาศลมแฮง
ปั่นจักรยานได้บ่พูด
ย่างไปเอาจักรยานต่อประเทศนี้
แม่น
แล้วก็ปั่นจักรยานกลับ
เพราะว่ามันเล่นรอบรถออกแล้ว
มันบ่มีรถ รถเมล์ไม่มีแล้ว รถเมล์หมดแล้ว
นี่ถ่าอีกชั่วโมงหนึ่ง
บ่ถ่าแล้ว ปั่นจักรยานชมวิวไปเรื่อยๆ ส่วนมากจะเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์คนหลาย ศุกร์เสาร์อาทิตย์ มาไต้หวันมาเถาหยวนนี่ แล้วนี่ มีอาหารไทยกินพี่น้อง เส้นนี้ล่ะ เส้นที่ผมมานั่งกินก๋วยเตี๋ยวไปกิน นี่ ร้านเขาจะอยู่สี่แยกไฟแดงเลย เวลาผมกลับผมก็จะปั่นจักรยานตรงอย่างเดียว ท้องเลยพี่น้อง บ่มีแฮงปั่นจักรยานแล้วประเทศนี้ อ้าว เฮ้ย เรามีคู่แข่งตามมาแล้วเว้ย มีคู่แข่งแล้ว เออ บ๊ายบาย 你好 你好 โอ้โห มีสาวๆ ทักทายด้วย ไป สาวแซวยังไม่เป็นใจเลยไอ้เมฆนี่ ไป ทักทาย คนนิสัยดีก็ดีดี แต่เขาจะนิยมทักทาย ทักทายคนไทยดีพี่น้อง ไป เขาจะไปไหนนะ ไปเป็นแก๊งเลย เอ้ย ไม่ มึงบ่ไปเดี๋ยวกูขอนำนี่ ไปเลย ไป เร็วๆ เดี๋ยวขอตามสาวๆ ก่อน สาวๆ นี่ไปทางไหน ไปไหม
ไป ไปทางเดียว
ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนที่คอยติดตามให้กำลังแรงใจ ช่วงระยะ 10 เดือน ที่มาใช้ชีวิตอยู่ประเทศไต้หวันพี่น้อง นี่ถึงเวลาก็จะเดินทางกลับแล้ว มาถ่ายคลิปเป็นมื้อสุดท้าย การมาอยู่ไต้หวัน พี่น้องทักทายมาถามหลายหลายว่า พี่บ่าวยังขายก๋วยเตี๋ยวอยู่บ่ ขายเหมือนเดิมครับผม ยังขายเหมือนเดิม ผมให้แฟนผมดูแล แล้วก็มีลูกน้องซอย ส่วนผมก็เที่ยว มาเที่ยวมาทำงานนำ พอถึงกำหนดผมก็ต้องเดินทางกลับละ ถ้าจะมาต่างประเทศต่อไปก็คือสิได้มาเที่ยว จะพาไปเบิ่งนาข้าว นาข้าวไต้หวัน อันนี้เขาเจ้าเกี่ยวเลยเด้อนี่พี่น้อง นี่ นี่ตรงนี้จะเกี่ยวแล้ว นี่ อันนี้เขาจะเกี่ยวรอบสองแล้ว เอารถเกี่ยว รถเกี่ยวเขาก็จะปล่อยมันให้มันขึ้น มันก็จะขึ้นคือเก่า แล้วก็เกี่ยว รอเกี่ยวรอบสอง ไป ทำนาในเมืองพี่น้อง บ้านเขาทำนาในเมือง หยัง กินบ่ได้ดอก
สาวเวียดนาม
เมื่อกี้นี่เวียดนามบ่
แม่น ขาวๆ มีแต่เวียดนามเลย
บ่แม่นเจ๊กเหรอ
อินโดมันสิอ้วน
อ๋อ นึกว่าสาวเจ๊ก สาวเวียดนาม
เขาว่าขาวดองๆ จังซี่ครับ
อ๋อ รู้ได้จั่งใดว่าเขาเป็นเวียดนาม
บ่
ฮะ พิสูจน์แนวใด
การเว้า ที่ว่าเจ้าถ่ายย่างมาว่าสาวอินโดมันย่างมานำผู้ชายมันก็เวียดนามเลย
อ๋อ สาวเวียดนาม งามอีหลีพี่น้อง น่ารัก ขาว ขาวจั๊วะเลย ไป เอ้า เดินทางต่อ อีก 20 กว่าโล คลิปส่งท้าย
ถ่ายครับ
คลิปส่งท้ายแล้ว สิตัดออกให้หยังถ่ายล่ะ เดินทางกลับไทยกอแล้ว คนเจ๊กคนจีนก็จะเอิ้นคนไทยเอิ้นไทยกอ ผมบ่ฮู้สาเหตุคือกันว่าเป็นหยังคือเอิ้นไทยกอ เขาจะบ่เอิ้นไทยแลนด์เลย มีหน่อยคนจะเอิ้นว่าไทยแลนด์ จะเอิ้นแต่ไทยกอ คนไทยหลายพี่น้องอยู่ในไต้หวัน เหมือนพม่ามาอยู่บ้านเราอะ แน่นอนบ่ล่ะพี่น้อง ปั่นจักรยาน ไปกลับนี่ ประมาณ 60 กิโลอะ บ่ไกล บ่ไกล เพราะไกลบินตก ยางตายออก เมฆ มาถือกล้องแหน่ ซื้อหมากกับข้าวก่อนนี่ เร็ว เอาไม่เอาสองถุง ซื้อหมากก่อนพี่น้อง
เลียงเกอร์วางนี่ บ่ มันเป็นถุงหนึ่ง มันมีหลายคำเด้
ฮะ
ถุงหนึ่งมันมีหลายคำให้เด้
เขาขายถุงละ 50 ไม่ใช่เหรอ
เออ เอา
ซื้อหมากไปให้อ้ายชายก่อนพี่น้อง เดี๋ยวหมากไป
50 บาท
ประเทศไทยครับ สองห่อ ไป พามาเบิ่งสาวๆ ขายหมาก สาวสวยมากครับ
เป็นนั่ง
หมาก ผู้เฒ่ายังไปกินหมาก ซื้อหมากให้อ้ายชายว่าซั่น โทรมาให้ซื้อหมากไปให้ ไป ไปต่อไปเถอะ ใกล้จะถึงหอพักแล้ว ใกล้ฮอดห้องแล้วพี่น้อง เอาจักรยานหลวงมาปั่นพี่น้อง ได้รายได้จากจักรยาน ทางรัฐบาลประเทศไต้หวันเขาก็จะเก็บเข้าเป็นกองทุน เข้าคลัง เอาเงินมาบริหารประเทศต่อไป จักรยานผมเอาไปเคิ่งมื้อ หมดประมาณ 50 บาท หมดไม่เยอะ เป็นจักรยานสาธารณะ ในที่สุดเราก็มาถึงเรียบร้อยแล้ว มาฮอดแล้วพี่น้อง เก็บรถก่อนพี่น้อง เสียบบัตรก่อน เดี๋ยวผมสิให้เบิ่งว่ามันเบิดจักบาท ปั่นมา 30 กว่าโล ไป ได้เวลาเก็บแล้ว เราคงไม่ได้เจอกันอีกแล้ว อันนี้เขาไม่คิดเลยนี่ 0 บาท 0 บาท ล็อกแล้ว เรียบร้อย ไป ฮะ ไม่หมด เอาไปบัตร เอาไปบ้านเราใช้ไม่ได้
เฮ้ย ไม่ลืม
เออ ลืมของเหรอ ไป ขึ้นหอเลยพี่น้อง ขึ้นไปบนเลย ไป ย่างไปทางพุ้น ขอให้พี่น้องเฮาที่กดติดตามช่องของผมก็ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญ สวัสดีครับ เจอกันที่ประเทศไทยพุ้นล่ะ